สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทุกคุณครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมาแกะไข่มาจเลตครับ ไข่มาจเลตมีจำหน่ายอยู่เซเว่นครับ ฟองละ เก้าสิบเก้า บาท โอ้โห ช่วงนี้เขาลดราคาเหลือ เจ็ดสิบเก้า บาทครับ ข้างในมันจะเป็นรถเหล็ก รถโมเดลลักษณะนี้ ใครชอบเก็บสะสมรถเหล็กรถโมเดล มาลุ้นเปิดไข่ก็ลุ้นดีเหมือนกันครับ วันนี้พี่กิตได้มาเป็นไข่สีเขียวรหัสนี้ครับทุกคนนี่ โอ้โห รหัสใหม่เลยนะ ศูนย์หกหนึ่งสองสองหนึ่ง โอ้โห รหัสใหม่จะได้เป็นรถอะไร เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห นะ พอดีส่องดูแล้วมันขาวๆนะ เออ มาดู เป็นรถอะไร เออ มาลุ้นกันครับทุกคนครับ อ่า นะ อือหือ รถอะไร รถอะไร มา มาดูกัน มาดูกัน อืม เออ มาดูกันเลย ไข่สีเขียวด้วย อ่า ฟึบ โอ้โห เฮ้ย ออกขาวๆ ออกขาวๆ อะไร อะไร ฟึบ เฮ้ย สุดยอด เฮ้ย เชฟโรเลตคาเมโล คันสีขาวทุกคน โอ้ย อยากได้เลยนะ ตัวนี้เป็นซีรีส์ใหม่ด้วยทุกคน นั่นก็คือซีรีส์ Black and White ที่ออกมาในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ทางมาจเรตทำออกมาครับ ในซีรีส์นี้ Black and White มันจะมีรถให้เก็บสะสมให้ล่าอยู่ สี่ แบบครับทุกคน quarter แรกเขาจะปล่อยออกมาเป็นคันนี้นะ เชฟโรเลตคาเมโล quarter ที่สองจะปล่อยออกมาเป็นคันสีดำนะ Audi เอ หนึ่ง แล้วก็ quarter ที่สามจะปล่อยออกมาเป็น Aventador นะ เออ Lamborghini Aventador คันสีขาว แล้วก็ quarter สุดท้าย quarter ที่สี่ก็จะปล่อยออกมาเป็นคันสีดำ Hyundai ไอ สามสิบ สีดำ อ่า คันแรกเป็นคันนี้ครับ คันสีขาว เชฟโรเลตคาเมโล แม่ได้ซะแล้ว โคตรแจ่มเลยทุกคนนะ โอ้โห นะ นี่เป็นคันสีขาวเบอร์ ยี่สิบสอง ครับทุกคน นะ นี่เห็นไหมอ่า เบอร์ ยี่สิบสอง ตัวรถเป็นคันสีขาวนี่นะ โอ้ย นี่นี่นี่โลโก้คาเมโลนะ ไฟหน้าแบบพลาสติกนะ สีนี่จะเป็นตัวสีขาวจะเป็นสีขาว matte นะ สีขาวด้านนะ โอ้โคตรสวยนะ ไปจับคู่กับคันสีดำนะ quarter สองโคตรแจ่มนะ นี่ล้อนี่เป็นล้อยางด้วยทุกคน ล้อหกด้านแล้วเป็นล้อยางนะ เออ เป็นล้อยางด้วยนะ นี่เปิดขายได้คันล้อยางนี่ถือว่าแจ่มแล้วนี่ ไฟท้ายสปอยเลอร์แม่นะ เอามาดูใต้ท้องรถหน่อยนี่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 นะ อ่ะ นี่ไง เชฟโรเลตคาเมโล made in Thailand นะเนี่ย โอ้โห โคตรแจ่มโคตรแจ่มแม้รหัสด้วยรหัสด้วย ศูนย์หกหนึ่งสองสองหนึ่ง ว้าวนะ <laughs> มีรหัสเยียด้วยนะนี่ อือหือ โคตรแจ่มเลย ตาส่วนหนึ่งต่อหกสิบสี่นะ อ่ะ ไปหาเก็บกันได้นี่ โอ้โห คาเมโลเบอร์ ยี่สิบสอง แม่โคตรแจ่มเลยครับ ซีรีส์ใหม่ Black and White จากมาเจเลตครับทุกคนครับ วันนี้พี่กิตก็แกะไข่มาเจล็ดได้เป็นคันนี้ครับเชฟโรเลตคาเมโลสีขาว Black and White ซีรีส์ใหม่ครับล้อยางโคตรแจ่มนะ ไปหาเก็บกันได้ครับ อยู่ในไข่มาเจล็ดนะ ไข่เดือน สิบสอง นะครับ โคตรแจ่มคันนี้ต้องเก็บเลยครับซีรีส์ใหม่ครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่กิตและช่อง C ทุกคุณด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ